มาค่ะ วันนี้พวกเราจิตอาสา มาเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุนะคะ เยี่ยมถึงบ้านเลยวันนี้ แล้วก็มีวัดความดันมีของมาแจกด้วยนะคะ ผู้สูงอายุในพื้นที่ในละแวกบ้านนะคะ บ้านนี้มีหมาหมาดุด้วย นี่จ้า วันนี้ก็มีข้าวโพดหวานอัดกระป๋องนะคะ จากอบจ.มาแจกผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะคะ นี่เลยจ้า เยี่ยมบ้านนะคะ ผู้สูงอายุ คนในละแวกบ้านจ้า ช่วงนี้ฝนตก เยอะนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย วันนี้ก็ออกมาทำหน้าที่จิตอาสาในหมู่บ้านนะคะ
ใส่น้ำเชื่อม
จ้า
บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
หนึ่งสองแปด